สวัสดีครับพี่น้อง พี่นิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไสนี่ สิไปไสนี่
ไปตีแบด
ตีแบด อ้าว ด้ามมันคือออกจั่งซั่น
มันสิสู้เข้าครับ
ฮะ
สิสู้เข้า แต่สู้เข้าบ่ได้
สู้เข้าบ่ได้ โอ้ย พ่อตาเด้ซั่น พ่อตาเฮ็ดให้ไป คิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่นิว
คิวมาหยังครับ คิวมาหยังครับ มาหยัง มาเล่นนำน้องนิวตั๊ว
ครับ
มาเล่นนำน้องนิวบ่
ครับผม
ครับผม พี่น้อง พ่อเด่นสิพาไปเบิ่งแม่ตุ๋นเพิ่นซอยกกเนาะ พ่อเด่นว่าสิเข้ามาแต่มื้อเช้านี่ล่ะ บ่ได้เข้ามา คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่เฮ็ดหยัง
โอ้ย ซอยกกนี่ล่ะ
ซอยกก
ว่าสิตำสาดตำเสื่อนี่ล่ะ
โอ้ ซอยได้หลายแล้ว
เออ ก็ได้หลายอยู่
โอ้ นี่พี่น้องเพิ่นซอยแล้ว สิเป็นจั่งซี้ ต้นหนึ่งเจ้าซอยจักอันแม่
สาม
โอ้ ต้นหนึ่งเพิ่นสิซอยสามอันเด้อพี่น้อง โอ้ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ซอยตามเหลี่ยมมันนั่นแหล้ว
เออ ซอยตามเหลี่ยมมันเนาะ
แม่น ครับ
เอาเบิ่งวิธีซอยพี่น้อง เพิ่นใส่มีดน้อยๆ ซั่นน่ะ มีดปอกผลไม้บ่แม่
แม่น
อ๋อ พ่อตาเด้อซั่น
พ่อตาอยู่ไหนน่ะมา
อ๋อ
บ่เห็นออกมาจักเทื่อ
เพิ่นเบิ่งอีหยัง
เบิ่งมวยตั๊ว
โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ แม่น งามๆ เด้ กกเพิ่น คุณแม่จันลาเพิ่นซอยไว้แล้ว แต่ว่ามันเป็นอันน้อยๆ ผือกกว่ะ ของเพิ่น ของเพิ่นไหล
ของเพิ่นหั่นมันเป็นอัน
หญ้าหางกา
หญ้าหางกา
เออ หญ้าหางกานี่พี่น้อง เพิ่นเอามามื้อวานนี่ล่ะ พ่อเด่นว่าสิถ่ายทำตอนเพิ่นไปตัดมาแล้ว ถ่ายทำบ่ได้ เพิ่นเปิดเพลงก่อน ก็เลยพ่อเด่นเลยเซาถ่าย กกผือ ผู้ใดเคยตำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ผือ ทางพี้หลายๆ เนาะแม่เนาะ ทางบ้าน
หลายอยู่เด้
คันผู้บ่
ว่าซอยแล้ว แล้วก็ได้ไปเอาอีก คันผู้เทื่อสองเทื่อแม่ก็ตำแล้วนี่
คันผู้ขยันนี่ตำขายก็ได้เนาะ
แม่น
ตำหมดปีหมดชาติละ หมดบ่เป็น
บ่เป็น
เพราะว่ามันหลาย
เพิ่นตำเขาก็สั่งอยู่เด้อล่ะ ผืนละ 100
เพิ่นน่ะ ผืนละ 100 ได้ บัดนี้ผืนหนึ่งนี่ เฮาตำจักมื้อ เฮาได้บ่มื้อหนึ่ง ผืนหนึ่ง
ได้
ได้แม่นบ่ อ๋อ ตำ แต่ว่าอันนี้ตำสองคนเนาะ
สองคนเด้
ผู้หนึ่งแหย่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ ครับพี่น้อง พ่อเด่นสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นตากที่มันสิแห้งแล้วเด้อ เพิ่นก็ตากหลายคนเนาะ เพิ่นเอามาหลายคน เพิ่นไปเอานำกันเป็น เพิ่นไปเอาบ้านเฮาไปเอาหมดบ่แม่ คือไปเอาหลายบ่
แม่น ไปเอาหลายแท้ มื้อวานนี่ก็ตั้ง 10 กว่าคนแหละ
10 กว่าคน เพิ่นตำสาดเนาะพี่น้อง เพิ่นดอกไม้ลาวก็งามๆ ทางฝั่ง ดอกไม้ลาวปลูกไว้ อันลางอันราคาเป็นพันแหม เพิ่นมาถามซื้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
พี่น้อง
จีบกินนารีนั่นแหละนั่น แต่มันหักเบิดแล้ว ขายเบิดแล้ว บัดนี้เพาะใหม่บัดเนี่ย
อ๋อ บัดนี้เพิ่นเพาะใหม่ มันทันได้เพาะขายบ่นี่
ยัง
มันน้อยอยู่บ่
มันน้อย
พี่น้อง พ่อเด่นพา
ขยายออก
เพิ่นไปเบิ่ง
ได้แนวมันซะก่อน
ผู้ใดใจรักก็สิกล้าซื้อเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นมักจั่งซี้ คันผู้ใจบ่รักก็บ่กล้าซื้อ ครับ พี่น้อง เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นตากผือว่ามันใกล้สิแห้งแล้ว เพิ่นตากจักแดดแม่
โอ้ ตากหลายแดดอยู่ได้ลูก สองแดดสามแดดพุ้นเด้
ตากจนว่ามันแห้งบ่
จนมันแห้งพุ้นแล้ว
อ๋อ ตากจนว่ามันแห้งติ เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาไปเบิ่ง
แล้วแต่นำแดด ถ้าแดดบ่ดีก็หลายมื้อ ถ้าแดดดีก็ดำมื้อสองมื้อนี่แหละ
พี่น้อง พ่อเด่นสิพาไปเบิ่งหม่องลาวตาก อันนั้นก็ของเจ้าบ่แม่
แม่น
อ๋อ นี่พี่น้อง เพิ่นตากใส่ฮาวไว้เนาะ อันบ้านหลังพุ้นก็ตากเด้พี่น้อง พี่น้องเหลียวเห็นบ่ บ้านหลังพุ้น บ้านหลังนั้นเพิ่นก็ตากพี่น้อง อันนั้นคือเพิ่นสิใส่แล้วแล้วเนาะ เนี่ย เพิ่นมาตากแบบนี้พี่น้อง เนี่ย เพิ่นตากแบบนี้ล่ะพี่น้อง ให้มันแห้ง แล้วเพิ่นจั่งสิเอาไปตำ เอาไปย้อมสีเนาะ เนี่ย อันนี้ โอ้ย แข็งกิเล งามเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงามๆ เพิ่นเอายางมัดหัวมันไว้เนาะ เพิ่นก็ตากใส่ฮาวผ้า เอาฮาวอันไม้ไผ่แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปตำสาดบัดนี้พี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ อันก็พ่อเด่นก็สิเชื่อว่าหลายๆ คนก็เพิ่นก็เคยตำนะ แบบนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้ส่วนหลายเพิ่นสิอันนั้นนะพี่น้อง เพิ่นสิซื้อเอาซุมื้อนี้ โอ้ บักฮุ่งต้นนี้มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ มันคืองอลงของไปจั่งซี้
ตัดอันนั้นมัน ตัดแล้วแม่เอาถุงขอบไว้
อ๋อ
แล้วมันแตกใหม่
พี่น้อง เฮาตอนเฮาก็ตอนใดเด้ต้นบักฮุ่งนี่เนี่ย โอ้ เป็นจั่งซี้
มันขึ้นใส่อันนั้นนะ ใส่เสาไฟแม่เลย ตัด
โอ้ <laughs> ต้นบักฮุ่งต้นนี้ขึ้นแปลกบ่พี่น้อง พี่น้องว่าแปลกบ่ เอ้า ขึ้นกลางเลย อยู่กลาง มันก็อยู่กลางแม่ อยู่กลางต้นนะ
ยังว่า
ต้นแม่มันหักไปเด้ ต้นแม่มันหักไปแล้ว นี่มันขึ้นมาขึ้นอยู่กลางได้จั่งใดเนี่ย เอ้า ไปพุ้นแล้วโง่ขึ้นมาเด้บัดนี้ ทั้งต้นนี้ ไปที่เขาเจ้าแล้วโง่ขึ้นมาเฮือนเจ้าของ <laughs> แม่เพิ่น แม่ตุ๋นเพิ่นกำลังส้อยผืออยู่ คิว คิวมาหยัง
มาหายายบอก
พ่อตาเฮ็ดหยัง
นี่รถมาแล้วนี่ รถ
รถไฟ รถไฟ หยัง อย่าเอามาเล่น สิถืกก้นเจ้าของ เอาไว้ เออ วางไว้พุ้น เอ้า ไปไส ไปแล้ววะ อีแดงน้อย อีแดงน้อย ป้าตาหวัน หลายปีเด้พี่น้องนี่ บุกตะตนตะคมเด้นี่ <laughs> ไปหาป้าตากันเด้ ว่า เฮ็ดหยังวะเนี่ย โอ้ย คือเข้าท่าแท้วะ โอ้ พ่อตาเพิ่นล้างถ้วยเนาะ โอ้ สวัสดีครับ คือได้ล้างถ้วย
โอ้ สวัสดีครับ
เอฟซีถามหาหลายเลยมาถ่าย เพิ่นว่า
แม่บ้านคางานอยู่
โอ้ แม่บ้านคาส้อยกกอยู่ เพิ่นว่า
คาส้อยผือ
เออ เพิ่นว่าถ่ายพ่อหวันกับแม่ตุ๋นให้เบิ่งอีกแนว <laughs> ซั่น เพิ่นล้างถ้วยพี่น้อง เข้าท่าวะ คือหลายแท้ถ้วยแม่
ก็ตอนนี้มันบ่ค่อยใส่
<laughs> สองคนสามคนหนึ่ง สองคนหนึ่งก็สิกินหลายถ้วยแท้ <laughs> พุ้นน่ะ ถ้วยเพิ่นพี่น้องเต็มเลยพุ้นน่ะ ใส่ถ้วยหลาย ใส่ถ้วยเปลืองขนาดเลย <laughs> โอ้ย อันนี้มันเสียแล้ววะเนี่ย เสียแล้วเนี่ย มันขึ้นเด้ อันเนี้ย เออ อันนี้จั่งบ่เสียนี่ อันนี้ยังดีอยู่นี่ ฮะ
ไปซื้อบ่กินจักเทื่อซั่นดอก
กินบ่กินจักเทื่อ <laughs> บ้านหน่อไม้เนาะ ไปหากินแต่หน่อไม้สด <laughs> เลยบ่ได้กินจักเทื่อ
ส่งไปให้เขาอยู่พุ้นเลย
อยู่ไสกี่เพิ่นนั่น ที่เพิ่นสิตำสาดแหม มีตัวอย่างอยู่บ่ อยู่หม่องใด ห้องน้ำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเป็นตัวอย่าง สิได้ไปตีคุณแม่จันลานะ เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ตัวอย่างกี่ เฮาบ่ได้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จักพ้อกับพ่อหวันไหมนะ
เสื้อผ้าเด้อ
เออ เบิ่งกล้ามเอา <laughs> เบิ่งกล้ามเอา <laughs> อันจักสิ เฮาบ่ได้ถ่ายมาถ่ายทำพ่อหวันนั่นนะ เฮามันยาว พ่อเด่นก็สิจบที่แม่ตุ๋นเลยนะ <laughs> ครับ เบิ่งเบ็ดพ่อหวัน เบ็ดเพิ่นหาอยู่หากินเพิ่น อันนี้อัน ตาพ่อเด่นมาใส่ทีแรกพุ่นนี่ พ่อเด่นเอาอันนี้ติดไว้ พ่อเด่นนั่น ให้มันเห็นเหลียวเห็นอันดีนะ เห็นไวนะ สีแดง เหน็บเสียงหลังสีอยู่ เคียงหาอยู่หากินลาว ปกติลาวสิไปใส่เบ็ดตลอด พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ พี่น้องว่าฮังต่อหยัง ฮังแตนหยังนี่ เอ้า ฮังบักใหญ่เลยเด้พี่น้องนี่ ฮังแตนนั่น ฮังแตนเหลียงบ่แม่ ฮังแตนเหลียง ฮังแตนเหลียงว่าซั่นพี่น้อง คิวได้เข้ามาบ้านแล้วร่าเริงแล้วบัด บางหนึ่งอยู่แต่ทางนอกน่ะบ่มีหมู่เล่นเนาะ คิว บ่มีหมู่เล่นเนาะ อีนิวเด้อซั่นน่ะ ไส นิวไปไส ไสนิว ไสนิวเด้อ นิวไส เด้อ หมู่ทางนั้นก็มีซั่น ไปเล่นนำหมู่เด้อ ครับตั๊ว
ครับผม
เอา บ๊ายบาย ให้น้องเพิ่นไปเล่นนำเด็กนำหมู่เนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่แต่ผู้เดียวแล้วเพิ่นเหงา แม่ไสจี้เจ้า
เป็นหยังหวานนี่
อ๋อ จั่งใด๋สิเห็นตัวอย่างซั่นน่ะ มีไม้อยู่บ่
บ่ ยังบ่ทันได้หาอยู่
อ๋อ อันแม่จันลาบอกว่าไปเบิ่งนำอันแม่ตุ่นเด้อว่าซั่น ตัวอย่างเด้อ มาตีแม่เด้อว่าซั่น เอ้า
โอ้ มันหักเบิดแล้วลูก
บ่ วันนี้สิเฮ็ดได้ เฮ็ดใหม่บ่
เฮ็ดใหม่
เอาไม้ไผ่เฮ็ดได้บ่
บ่
ไม้ไผ่เฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ได้ตั๊วลูก มันแบบเฮาฟันมันก็ไหลแหละ
มันมื่นบ่
มันลื่น
เอ้า มันได้สิมีไม้เฮ็ดซั่น
จักแล้ว
ได้ เพิ่นว่าเพิ่นมีไม้อยู่ ไม้เฮือนเก่าว่าซั่น มันสิเฮ็ดได้อยู่บ่
เออ มันก็ได้อยู่หั่นแหละ
ไม้เฮือนเก่าบ่มีตัวอย่างเนาะ ครับ พ่อเด่นสิพาเลาะเบิ่งเฮือนน้องอีคิวเด้อ ทางหลังทางหน้าบัด
เออ เออ เลาะไปทางนั้นเด้อ
ฮะ
นี่ นี่ เลาะไปนี่ลูก นี่ นี่
โอ้ เลาะทางพุ้นบ่
อันพี้ พี้ ไปทางพี้ เพราะว่ากี่แม่หั่นสั่นไว้อยู่แคมกกบักนาวเขาหั่น
บ่ สิเบิ่งตัวอย่างเพิ่นน่ะนะ ตีจั่งใด โอ้
ไปดู ฝากปากกล้วยหั่นเด้อ
นี่ก็ข้างบ้าน
ไปเยื่องให้เพิ่นเบิ่งนำ
ข้างบ้านน้องอีคิวเด้อพี่น้องนี่เด้อ พ่อเด่นเรามาทาสีเพิ่น พ่อเด่นทากับแม่อ้อย ดินหม่องนี้มันยุบลงนี่ แต่กี้มันเป็นกำแพงอยู่นี่ กำแพงมันพัง อันนี้เพิ่นเลยเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ แต่ว่าทันได้ก่อขึ้นหมดอยู่ นั่นแหละ แม่ขวัญเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อ ไปหาแต่เงิน สิพาพี่น้องเบิ่งทางข้างบ้านเพิ่น โอ้ อันได้กี้เพิ่นเข้าไปบ่ได้ดอก พี่น้องเอ้ย หกหลาย จี่น้อย โอ้ย เข้าไปบ่ได้ละ มันฮกปาน ครับ บ่เข้าไปดอกพี่น้อง เข้าไปยาก บัดเจ้ามาตำพุ้นล่ะ ผมจั่งสิเบิ่ง ลาวก็บ่ได้ตำง่ายดอก เพราะว่ามันต้องเบิ่งตัวอย่างซะก่อน เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นบ่เห็น คันเห็นตัวอย่างแล้วก็สิไคแล้ว เบิ่งแม่ตุ่นซอยอันนี้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ซอยกกเพิ่นซอย ซอยแต่เช้าบ่แม่น
เหรอ
ซอยผู้เดียวติ
ผู้เดียวแหม
ซอยกก พ่อตาหวานเพิ่นก็ล้างถ้วย เพิ่น เอฟซีเพิ่นว่า
แม่อยากให้แล้ว
เอฟซีเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นแม่ตุ่นกับพ่อหวานอีก
บ่
ก็เลยนำมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอีก ครับพี่น้อง
ต้องแยกกันเฮ็ดซะก่อน
ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งเนาะ
แม่น
คันเฮ็ดบ่เฮ็ดซอยกัน มันก็สิบ่แล้วอิหยังก็ได้ ต้องเฮ็ดซอยกัน ผัวกับเมียเฮ็ดซอยกัน อย่าว่าอย่าย้านกันได้ลื่นเนาะแม่ ทางใดสิเฮ็ดซอยกันได้เฮ็ดโลด ครับ
ต้องซอยกันนั่นแหละ
เฮ็ดซอยกัน ต่างคนต่างเฮ็ดมันก็สิแล้วไว งานอิหยังก็ได้ ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกับแม่ตุ่นพ่อหวานใหม่เด้อ สวัสดีครับ แม่ตุ่นสวัสดี
จ้า
ครับผม
บาย
ขอบคุณครับ ที่ให้พ่อเด่นถ่ายทำเด้อแม่